เอ๋ยพุทธทาสคงอยู่ไป ไม่มีตาย พุทธ พุทธ
ท่านสาธุชน ผู้มีความสนใจในธรรมทั้งหลาย การบรรยาย บทธรรมะ ในลักษณะ คำอธิบาย อย่างปทานุกรม ได้ล่วงมาถึง วันนี้ ซึ่งเป็นวันสุดท้าย ของภาค วิสาขบูชาแล้ว จักได้กล่าว ตามที่เคยกล่าว อีกเพียงวันเดียวคือในวันนี้ แล้วก็จะเปลี่ยนเป็นเรื่อง ชุดอื่น ต่อไป บัดนี้ก็มาถึงคำว่า กิจของจิต นัยยะที่สอง ก็จะทบทวน คำว่ากิจของจิตนัยยะที่หนึ่งซึ่งได้บรรยาย แล้วในวัน สุดท้ายที่แล้วมา กิจของจิต อย่างนัยยะที่หนึ่งนั้น เป็นการกล่าว อย่างข้ามภพข้ามชาติ คำว่าชาตินั้นหมายถึงเกิดมาครั้งหนึ่งแล้วก็เข้าโลงครั้งหนึ่ง ในกรณีเช่นนั้น นั่นจุติจิต จึงมี กันอยู่มีอยู่คนละชาติกันกับ ปฏิสนธิจิต ชาติสุดท้ายชาตินี้สิ้นสุดลงด้วยจุติจิตคือตาย แล้วก็เกิดชาติหน้าใหม่ก็ตั้งต้นด้วยปฏิสนธิจิต เสร็จหน้าที่ของการปฏิสนธิแล้วจิตก็ตั้งอยู่ในฐานะเป็นภวังคจิต เพื่อจะทำหน้าที่ต่างๆสืบต่อไปจนกว่าจะตายเข้าลง ภวังคจิตตั้งอยู่ในฐานะเป็นจิต แล้วก็ทำหน้าที่ตามโอกาสที่จะถึงข้าวเปลี่ยนเป็นจิตชื่อนั้นชื่อนี้ เช่นเป็นอาวัชนะ คอยกำหนดทางตาหูจมูกลิ้นกายใจรับอารมณ์ ทำหน้าที่รับ ทำหน้าที่รู้สึกอารมณ์นี่เรียกว่าวิญญาณ รู้สึกอารมณ์แล้วก็รับเต็มที่เรียกว่าสัมปฏิจฉันนจิต รับมาเต็มที่แล้วก็พิจารณาจนรู้จักเข้าใจนี่เรียกว่าสันติรณจิต แล้วกำหนดลงไป ว่าเป็นอย่างไรแน่เรียกว่าโวทัพพนจิต แล้วก็แล่นไป ในอารมณ์นั้นอย่างเต็มที่ เรียกว่าชวนจิต เสวยอารมณ์นั้นอย่างเต็มที่เรียกว่าตถาลัมพนจิต แล้วก็กลับตกลงไปอยู่ในลักษณะของภวังคจิต อย่างนี้เป็นรอบๆไป จนกว่าจะตายลง เรียกว่าจุติจิตอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ไปตั้งปฏิสนธิจิตใน ภพใหม่ชาติใหม่อีกต่อไปนี่เรียกว่าอย่างนัยยะที่หนึ่ง ซึ่งกล่าวไว้ในพระคัมภีร์ และเป็นที่รู้จักกันดี สำหรับนัยยะที่สองนั้นจะไม่เป็นอย่างนั้น โดยเหตุที่ว่าคำว่าชาติหนึ่งหนึ่งนั่น มันหมายถึงการ คิดนึกรู้สึก เสวยอารมณ์เสร็จไปครั้งหนึ่งหนึ่งก็เรียกว่าชาติหนึ่ง ดังนั้นในวันเดียวก็มีได้หลายชาติ และกิจในหนึ่งชาตินั่นก็จะมีครบทั้งหมด ที่เรียกว่ากิจของจิต เพื่อประหยัดเวลา ก็จะอธิบายด้วยอุปมา ถ้าเข้าใจอุปมาก็จะเข้าใจ เรื่องอันแท้จริง ข้อนี้ เปรียบเหมือนกับแมลงมุมตัวหนึ่ง ชักใยเสร็จแล้วก็นอนอยู่ที่กลางใยศูนย์กลางใย นี่ มันมีลักษณะเหมือนกับภวังคจิต ทีนี้เมื่ออะไรมา เมื่อมีแมลงอะไรบินมา ติดที่ใยแมงมุมด้านใดด้านหนึ่งในหลายๆด้านนั้น แมลงมุมก็จะมีความรู้สึก ว่ามีอะไรมาติดแล้ว คือว่าใยของเขาจะไหวกระดุกกระดิกทางเคลื่อนไหวอยู่ทางไหนก็รู้ว่ามันมีอะไรมาติดทางนั้น แมลงมุมรู้สึกอย่างนี้ ก็เรียกว่าเหมือนกับมี สัมปติฉันนจิต คือรับอารมณ์ แล้วแมลงมุมก็พิจารณาดูให้สิ่งที่มาติดอยู่ที่ใยทางทิศนั่น อย่างละเอียดจนรู้ว่าเป็นอะไรแน่ แมลงมุมก็ไม่โง่ไม่สะเพร่าบูมบามเข้าไป โดยไม่ดูให้ดีซะก่อน เป็นแมลงมุม แล้วมันก็ต้องฉลาดมันก็พิจารณาดูซะก่อนว่านั่นมันเป็นอะไร ถ้าเห็นว่ามันเป็นเหยื่อหรือไม่เป็นอันตราย มันก็ได้รู้เสีย มันเห็นว่าไม่เป็นอันตรายแน่แล้วมันก็แน่ใจว่านี่เป็นเหยื่อ อย่างนี้เหมือนกับโวทัพพนจิต มีความ แน่ใจอย่างนี้แล้ว แมลงมุมก็แล่นหรือไต่ ใยแล่นไปทางทิศที่แมลงนั้นติดอยู่ อย่างนี้ก็เปรียบเหมือนกับชวนจิต เมื่อแมลงมุมไปถึงเหยื่อคือแมลงที่ติดอยู่ที่ใยแล้วก็ แมลงมุมก็กัดศีรษะเหยื่อดูดกินน้ำ ในแมลงนั้น อย่างนี้ก็เหมือนกับอาการที่เรียกว่าตถารัมมณจิต ครั้นแมลงมุมกินเหยื่ออิ่มแล้วเป็นที่พอใจแล้ว ก็กลับมานอนอยู่ที่สะดือ ของใย ต่อไปตามเดิม นี่ก็เหมือนกับอาการที่เรียกว่าจิตก็กลับตกลงสู่ภวังค์เป็นภวังคจิต รออยู่ที่นั่นต่อไปอีก จนกว่าถึงเวลาต่อมา มีแมงมุมมาติดที่ทางด้านใดด้านหนึ่งมีเหยื่อแมลงอย่างใดอย่างหนึ่งมาติดที่รัง ด้านใดด้านหนึ่งอีก แมลงมุมก็รู้สึก เคลื่อนไหว เป็นจุติจิต สำหรับจะวิ่งไปหา เป็นปฏิสนธิจิตสำหรับจะไปก่อเรื่องที่สองอีกต่อไป ในจิตของคนเราก็เป็นเรื่อง ต่างกันระหว่าง อารมณ์ เดี๋ยวมันอารมณ์เกิดขึ้นทางตาเดี๋ยวอารมณ์เกิดขึ้นทางหูเดี๋ยวทางจมูกอย่างนี้เป็นต้น ก็เปรียบเหมือนกับใยแมงมุมมันมีหลายทิศทางแล้วแต่ว่าแมลงที่เป็นเหยื่อนั่นจะมาติดที่ไหน แมลงมุมก็จะ รู้สึก ตั้งต้นเรื่องใหม่เหมือนปฏิสนธิจิต ก็อาวัชนจิตคือกำหนดรู้ว่าเหยื่อนั่น เป็นอย่างนั้น แล้วก็พิจารณา เรียกว่าสันตีรณจิต แล้วก็กำหนดแน่แล้วว่าเป็นอะไรแน่ กระโวทัพวนจิตแล้วก็วิ่งไปเจาะเหยื่ออีก การวิ่งไปเรียกว่าชวนจิต การดูดกิน น้ำจากเหยื่อนั้นเรียกว่าสทารมณจิต จนกว่าจะจุติ วิ่งกลับมานอนที่ กลางใจกลางสะดือของรังอีก สังเกต เรื่องของแมลงมุม ที่ชักใยขึงไว้ทุกทิศทุกทางสำหรับดักสัตว์ แล้วก็จะเข้าใจ เรื่องของจิต ที่มีตาหูจมูกลิ้นกายใจ เหมือนกับสายใยขึงไว้ทุกทิศทุกทางสำหรับดักอารมณ์ แล้วก็มีหน้าที่ ครบหมดอย่างนี้ เรียกว่า กิจของจิต นัยยะที่สองอธิบายอย่างภาษาธรรม ไม่ต้องข้ามภพข้ามชาติ ชนิดที่เรียกว่าตายเข้าโลง แต่เคยที่ว่าถ้ามีเรื่องเรื่องหนึ่งก็เรียกว่าชาติหนึ่งแล้วมันก็มีการข้ามภพข้ามชาติ อย่างที่นี่และเดี๋ยวนี้วันหนึ่งก็หลายหลายชาติเหมือนกัน การเข้าใจเรื่องกิจของจิตโดยนัยยะที่สองนี้มีประโยชน์มากกว่านัยยะที่หนึ่ง คือรู้เรื่องที่เป็นอยู่จริงๆรู้เรื่องที่กำลังเป็นปัญหาอยู่จริงๆแล้วก็เป็นเรื่องที่เราสามารถจะจัดการ จะควบคุม จะป้องกันแก้ไขอะไรก็ได้ทั้งนั้น นั่นควรจะรู้จักไว้ อย่าให้เกิด ความเผลอสติเป็นอวิชชา เข้าที่ระยะใดระยะหนึ่ง ดูแต่แมลงมุมก็ยังเปรียบได้กับว่ามันมีรู้สึกอารมณ์มาติด ที่ข่ายแล้ว มันก็ยังพิจารณาดูอย่างละเอียด จนรู้ว่ามันเป็นอารมณ์มันคือเป็นเหยื่อที่อาจจะกินได้ ถ้าเป็นอันตรายมันก็ไม่ไปกินมันก็จะหนีเสียซ้ำไปจะยอมทิ้งเหยื่อทิ้งรังไปซ้ำไป ทั้งคนเรามันมักจะโง่ ในข้อที่ว่าพอมีเหยื่อมาทางตาทางหูเป็นต้น แล้วก็ตะครุบเอาเลย อย่างนี้มันก็เกิดเป็นโอกาสที่จะเกิดอวิชชาแล้วก็เกิดกิเลสแล้วก็เป็นทุกข์ ถ้ามีการพิจารณาเป็นอย่างดีเสียก่อนก็รู้ว่าอะไรเป็นอะไรอะไรควรจะทำอย่างไรก็ทำไปแต่ในทางที่ไม่ผิดไม่พลาด ก็สำเร็จประโยชน์ นี่เรียกว่า กิจของจิตโดยนัยยะที่สอง